ใครที่แม้ตัวห่างไกลแต่หัวใจเป็นของคุณเสมอ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ไหมนะคะ เก้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant นะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภ อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับตัวเขาอีกนะคะ พลังงานของเขาใบแรกเก้าไม้นะคะ เป็นคนที่รู้ลำดับความสำคัญของคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ คนที่สำคัญในใจเขาที่สุดก็คือคนที่มือเขากุมไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Hierophant เนาะ เป็นคนที่ รักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นคนหัวโบราณนิดหน่อย แล้วก็ อัศวินถือดาบเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อาจจะเป็นคนแอบใจร้อนในบางทีมีความโผงผาง แต่ว่ามีความชัดเจนในหัวใจของตัวเอง The Magician นะคะ คุณเป็นคนพิเศษของเขา ไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเข้าใจคุณนะคะ สามไม้การรอคอยอย่างใจจดใจจ่อนะคะ รอคอยที่จะได้มาพบเจอกันนะคะ สองไม้เป้าหมายที่กุมไว้นะคะ ยังชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลง ควีนถือไม้นะคะ คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาเป็นความรู้สึกที่เขามีนั้นชัดเจนถูกต้องแล้วนะคะ แม้ว่าจะไม่แสดงออกไม่พูดออกมาสักเท่าไหร่ แต่ก็ชัดเจนในใจถึงความรู้สึกของตัวเองนะคะ The Chariot นะคะ การต่อสู้ปัญหาอุปสรรคหรืออาจจะหมายถึงพลังงานของการเดินทางนะคะ มาพบหน้ามาพบเจอหรือเป็นการติดต่อนะคะ การ keep in touch นะคะ ไม่ตัดขาดการติดต่อจากกันนะคะ พูดคุยกันตลอด ผูกพันเชื่อมโยงกันตลอดแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ 6ไม้นะคะ ค่อยๆฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองวันนี้ให้ดีนะคะ เพื่อที่เป้าหมายในอนาคตนะคะ จะได้สำเร็จเนาะ The Sun นะคะ ความชัดเจน ความสดใส ความสมหวังนะคะ คิงถือดาบ ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความไม่ย่อท้อ คนที่เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง คนที่รักตัวเองแล้วก็รักคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ 8 ไม้ ไม้ที่พุ่งตรงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือจิตใจที่ไม่วอกแวกไม่เอ็นเอียงนั่นเองนะคะ พลังงานของเขานะคะ มีคนธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นคนที่รักใครก็รักจริงนะคะ เป็นคนหัวโบราณหน่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็คือคนที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดนะคะ เพราะว่าไม้ตรงนี้คือไม้ที่เขาจับขึ้นมานะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้เขามากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังมี3ไม้เนาะ ก็ยังเอามือก็ยังจับไม้ไว้เหมือนเดิม 2ไม้ก็ยังจับไม้ไว้เหมือนเดิมนะคะ ในเจ้า6ไม้นะคะ ก็ยังจับไม้ไว้เหมือนเดิม นั่นคือคุณคือคนของใจคนที่เขาไม่เคยปล่อยวางความคิดความรู้สึกจากคุณเลยนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจกับคุณมากๆนะคะ พร้อมเรียนรู้พร้อมที่จะเข้าใจคุณนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกของตนเองนะคะ เป็นคนที่รักแล้วก็รักเลย รักแล้วก็รักจริงนะคะ ทั้งคิงถือดาบแล้วก็ควีนถือไม้ แม้ว่าจะไม่อ่อนหวานไม่โรแมนติกเท่าไหร่นะคะ พลังงานความโรแมนติกของเขาไม่ค่อยมีนะคะ จะเป็นคนที่รักจริงแต่ว่าบุคลิกเป็นคนนิ่งๆแข็งๆ ไม่ค่อยแสดงด้านโรแมนติก หรือว่ามีคำพูดหวานๆให้คุณสักเท่าไหร่ อาจจะเน้นให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูดก็ได้นะคะ แต่ว่าพลังงานของ The Magician กับ The Chariot ก็คือคนที่พร้อมจะเข้าใจคุณนะคะ คนที่ข้างในจิตใจเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้พร้อมที่จะเข้าใจคุณอยู่แล้วนะคะ ในสายตาเขาคุณคือ The Sun นะคะ คุณคือความสุขคือความสมหวังในชีวิตของเขา ไม่มีเวลาไหนเลยที่เขาจะไม่คิดถึงคุณนะคะ ทุกความคิดถึงของเขามุ่งตรงมาที่คุณเพียงคนเดียวนะคะ สำหรับเขาความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เขาหยุดรักคุณนะคะ แล้วนี่ก็คือพลังงานของคนที่แม้จะตัวห่างไกลแต่ว่าหัวใจของเขาให้คุณเสมอนั่นเองนะคะ